อยากถามอะไรถามมา
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวลิดๆเอาแบบขำๆเดี๋ยวไปดูช่องพี่โชคก่อน อันนี้พี่โชคเป็นรุ่น เอส อาร์ เลยสี่ร้อย รุ่นอะไรนะ
เอสอาร์ สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม
สองศูนย์สองห้าคือปีล่าสุด
ใช่ ปีล่าสุดเลยปีนี้ ปีสองพันยี่สิบห้า
ซึ่ง ซึ่งผมเห็นว่ามันเขียนว่า Final Edition ตรงนี้
อ่า Final Edition เนี่ยมัน Final มาหลายรอบแล้ว
จริงปะเนี่ย
จริง แต่เขาบอกว่ารอบนี้ Final จริง
ก็ทำให้แบบว่าเนี่ยถ้าหลังจากนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีนำเข้าแล้ว
คือญี่ปุ่นเนี่ย ไม่มีวิ่งแล้ว เพราะมันขายในประเทศมันไม่ได้ มันมาขายประเทศไทยได้ เพราะว่า เอ่อ เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องไอเสียมันยังมันยังได้อยู่ แต่ที่ญี่ปุ่นมันไม่ได้แล้ว
อืม
อ่ะ
ก็คือตอนนี้ก็คือมันในไทยมี ก็คือเป็นล็อตที่เข้ามาขายนะมี
ในไทย มี
อืมแล้วแล้วมีความแตกต่างกับรุ่นเก่าคืออะไรบ้าง
ถ้า
สีที่คุณพูดว่าสี
คือถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบเนี่ยให้เทียบกับ เอส อาร์ รุ่นที่เริ่มเข้ามาตั้งแต่ประมาณสักปีสอง สอง สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบ อะไรเงี้ย จะเริ่มมีเข้ามาที่แบบเข้ามาทางศูนย์ยามาฮ่าก่อนที่จะเป็นก่อนหน้าเนี่ยเขาจะไปเล่นรถสันสันพสามิตกับรถอินวอย
อ่า ซ้ำๆเออ อ่ะ
อ่าแต่ตอนนี้มันเป็นรถแบบนำเข้าทั้งคันอันนี้เป็นนำเข้าจากญี่ปุ่น ซึ่งตั้งแต่ออกมาจนถึงปีเนี้ยปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ไม่เคยมีสีแดง
อืม
ไม่เคยมีสีแดงแล้วก็บางคนที่แบบว่า
หมายถึงว่าถ้าเป็นแบบแท้โรงงานเนี่ย ที่เรา ทำมาขายเงี้ย
เออหมายถึงว่าที่
มีทะเบียน
ที่มีทะเบียนเนี่ย ไม่เคยมีสีแดง
อ๋อแต่ถ้าพวกสัมปทานมิตรก็แล้วแต่
ใช่เพราะว่าจริงๆสามสามนี้มันจะมีรถเก่าไง
อ๋อ
รถเก่าซึ่งรถเก่ามันมีอยู่แล้ว อย่างอันเนี้ยเขาบอกว่าสีเนี้ยจริงๆเป็นสีของ เอส อาร์ ห้าร้อย
อื
ซึ่ง เอส อาร์ห้าร้อย
ม
อ่ะมันผลิตมาสั้นๆ
อืม
ผลิตมาไม่กี่ปี
ก็คือก็ถือว่าเป็นความพิเศษที่ก็เลยเลือกสีแดงพอดี
อ่า
พี่ชอบสีแดงด้วย
ก็คือตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราก็เก็บสีแดงเราก็เลย เก็บมันแดงก็เลยจัดแค่นั้นแหละ
อ๋อ แล้วก็โอ้ยนี่ไงมันมีคำว่า Final Edition ด้วย
อ่า
แล้วคันอื่นมีไหม
ก็เหมือนจะมีนะ
อ้าว
คือมัน final มาหลายรอบครับ
<laughs> ผมเห็นมี Anniversary ยอดนิยมที่เป็นเป็นถังเหลืองไหม แล้วก็จะมีไอพี่เป็นเป็นลุกหมักหมักลุกตรงเนี้ย
อ่า แล้วก็มันมีมันมีหลายหลายสีอะออกมาแล้วก็ขายได้เรื่อยๆ
ใช่ป่าวะ เออ มันคลาสสิกนะ แต่เมื่อกี้ถ้าเราตอนแรกผม fail fail กับมันมากนะตอนที่ผมสตาร์ทมันครั้งแรกไม่ติดอ่ะ แต่พอมาหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าหรือว่ามันเป็นเพราะว่าจังหวะเมื่อกี้ แล้วแต่สภาพดวงด้วย
เป็นไปได้เป็นไปได้ว่าแบบว่าจังหวะ
อันเนี้ยของพี่ดูหน่อยอันนี้ได้แต่งอะไรบ้างไอชุดข้างที่ใช่ไหมเนี่ยกระเป๋าเนี่ย
อ่ะก็ถามว่าทำอะไรมาบ้างก็
อันนี้แต่งมาปะ
เออเริ่มจากปลายท่อก่อนเลย
อ๋อนี่ไปท่อแต่ง
อ่าอันนี้เป็นปลายท่อของช่างโลด
ช่างโลด
อยู่สามพรานแถวแถวสามพรานแถวแถววัดท่าไม้อ่ะมันก็ไม่เชิงสามพรานดี
เฮ้ยแต่มันมันเป็นสแตนเลสนี่เนาะ
ใช่
เพราะว่ามันไหม้แล้วมันออกเหลืองๆนิดๆสวยดีนะ
ใช่ก็คือคือเลือกท่อใบนี้เพราะว่ามันเป็นท่อที่ช่างโลดเขาบอกออกแบบมาเพื่อรุ่น เอฟ ไอ โดยเฉพาะ
เอฟ ไอ หูชีด
ใช่แล้วจริงๆอยากจะ ใช้เป็นพวกทรง super tap
อ๋อ นี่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 โฆษณาเขาหน่อยนะ
อ่ารถกาลาด
รถกาลาด รถกาลาดเนี่ยคือร้านที่พี่ไปทำแล้วเดี๋ยวจะมี
ใช่
ทำอย่างอื่นด้วยแล้วอันอื่นไม่เดิมหมดเลยไหมเนี่ย
ก็ อันนี้อันนี้ก็เปลี่ยนมา
อ่ะมันไม่ได้มีมาให้เหรอ
จริงมันมีแต่มันเป็นพลาสติกอันนี้เป็นมีเนียม
แค่นี้นะ
ใช่ เปลี่ยนเป็นมีเนียมแค่นั้นเอง
แต่มันก็ไม่ได้แข็งไม่ต้องใช้แรงอะไรก็ได้เอามาสู้ความสวยงาม
ไม่ตอนนี้มันไม่ได้สตาร์ทไงมันเลยไม่ต้องใช้แรง
อ๋อ แล้วอย่างอื่นก็คือเดิมอยู่
ใช่ แล้วก็ใส่กันล้มมา
อ๋อกันล้มกันแปะ
กันล้มสั้นๆ คือทำไมเขาบอกว่าไอเนี่ย เวลาล้มอ่ะไอเนี่ยมันจะกระแทกเข้าที่เครื่อง
อ๋อแข็ง
ที่แข็งแล้วแข็งมันแพง ไอตัวเนี้ยจะทำให้
รับแทน
ไม่ถึงแข็ง
อ่าก็คือมันช่วยรับป้องกันแทนนะ
ใช
อุ้ยแต่คอ่นี้พอมันเริ่มสังเกตมันเหลืองนะมันสวยดีนะ
อ่า
แต่เดี๋ยวคุณจะมีแผนจะคอท่อคุณด้วย
คอจะเป็นไทเทเนียม
ไอ้เป็นที่จะซื้อใหม่
ใช่
อันเดิมนี่เป็นสแตนเลสธรรมดา
มันเป็นสแตนเลสสองชั้น จริงๆคือถ้าไม่ได้เปลี่ยนคอเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นสีเนี้ยตลอด
ก็คือมันมันจะไม่เหลืองเพราะว่ามันเป็นสองชั้น
อายุการใช้งาน ใช่
ปกติอันนี้ถ้าชั้นเดียวมันจะออกไม่ไหม้นี่ถ้ามันร้อนๆอะนะแต่อันนี้ก็คือโรงงานเขาทำมาดีก็คือว่า
เหลืองอย่างนี้แหละ ใช่ ก็คือทำมาสองทำมาสองชั้นเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่เหลือง
อืมจะได้ทนจะได้ทน นี่มันปัดเงาด้วยเนี่ย
อ่า
ก็คือชุดหน้าก็เป็นดิสเดียวปั๊มนี่มันไม่มียี่ห้อให้เหรอ
ไม่มี
ก็คือเป็นแนวแนวคลาสสิกสมัยก่อนมันเป็นดัมเนาะมีรุ่นเก่าๆผมเคยติดตามอยู่
ใช่ถ้ารุ่นดั้งเดิมมันเป็นดำอยู่แล้ว เพราะว่ามันตั้งแต่ โอ้ยมันออกมาตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดอ่ะ
เออ หนึ่งเก้าเก้าแปดอ่ะ
หนึ่งเก้าแปดกว่าๆไม่รู้ว่าแปดเท่าไหร่จำไม่ได้
อ๋อ ก็เป็นดิสเดี่ยวนะครับแล้วก็เป็นล้อ ดี ไอ ดี ยางแบทแลก บี ที สี่สิบห้าขนาดยางอะไรเนี่ยเก้าสิบหนึ่งร้อย
ใช่
สิบแปดล้อสิบแปดนะครับข้างหลังอ่ะเหมือนกันไม่ใช่ดิ หนึ่งร้อยสิบเก้าสิบสิบแปดอ๋อ เอส อาร์ นี่ล้อสิบแปดสิบแปดนิ้วนะ
อ่า
ถ้ายางเลเบลจะเป็นสิบหกกับสิบหก
อ่า
เป็น bubble ใช่ไหมยางมันจะบวมๆหน่อย
ใช่ bobber มันจะแบบ
อ่ามีใคร
ยางหน้าใหญ่
มีใครสงสัยอย่างอื่นนี่พี่โชคก็ไปใส่กระเป๋าข้างมา
แล้วก็อันนี้ก็คือได้จริงๆจะบอกว่า มันเป็นมือสองแหละ แต่ว่า
นี่มันหนาวอ่ะ
เราขี้เกียจไป รอสั่ง V V Bike V Bike Thailand อะไรเงี้ย
อ่า
เราก็เลยเห็นแถวบ้านมี ก็เลยอ่ะไปซื้อ
อันนี้พูดถึงอะไรเนี่ย
ซื้อจากเขาแหลกข้าง
แหลกข้างอ๋อก็คือของคุณโลดเนี่ยแหละ
ไม่ไม่ไม่อันนี้มี
อ๋อแหลกแหลกไม่ใช่ของคุณโลด
เป็นร้านมือสอง เป็นเป็นมือของคนในเว็บอะมือสองคนในเฟซบุ๊ก
อ๋อโอเคแล้วโลดนี่คือเราทำท่อ
โล่ก็คือท่อกันล้ม
กันล้มแล้วก็ยกวาล์ว
ใช่
แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะไปทำกับคุณโลดคือชุดท่อ
คือตรงนี้ ส่วนท่อเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวดูอีกทีนึงเพราะว่า
คือคุณโลดเขามีแหลกท้ายอีก
ใช่ จริงๆ ตอนแรกนึกว่าจะไปใส่แต่พอดีเขาวันนี้ไม่เปิด วันนี้วันอาทิตย์
โอเควันอาทิตย์พอดีอันนี้กระเป๋านี่เป็นของตอนที่พี่ขี่ Interceptor
ใช่ อันนี้ห้าห้าปีแล้ว
เฮ้ยแต่ผ้านี่มันผ้า canvas ไอ้เคลือบน้ำมันด้วยนะ
ผ้ากันน้ำ
เออผ้ากันน้ำ canvas กันน้ำนะครับ อ่าส่วนเลเบลเอ้ยไม่ใช่ส่วนเลเบลส่วน เอส อาร์ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นมีกุญแจ shift ใช่ป่ะ
ใช่
มีสัญลักษณ์ของกุญแจ shift ว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็คลัตช์ข้างบนก็
แล้วก็สีแจสีแดง
อ่า สีแดง
ผมว่าเขาบอกสีดำมันจะชอบทำหายกัน เขาเลยทำสีแดงขึ้นมา
จะได้เห็นชัดขึ้น
มีกุญแจให้สามดอก
สามดอกด้วย
ใช่
เพราะ
ก็มันเหมือนดอกเนี้ยดอกพิเศษ สีแดง
โอเค
สองดอกเป็นสีดำ
เอาที่บริษัทแถมให้
ประมาณนั้น
โอเคส่วนประกับก็พื้นฐานหุ้ยนี่มันคลาสสิกเหมือนรถสมัยโบราณเลยเนาะ
ใช่ก็คือแบบนี้แหละมาตั้งแต่
สมัยก่อน
ปีหนึ่งเก้าแปดกว่า
อืมโห แล้วก็ off run นี่คือ off run เนี่ยแปลกใจตรงที่ว่ามันมีตรงกลางคืออันนี้คือ run
อืมคือจริงๆคือมันถ้ามันมีไดสตาร์ทมันคงแบบอาจจะแบบอันนี้
ส่วน
off run อันนี้อันนี้ off อันนี้ on แล้วก็อันนี้สตาร์ทอะไรเงี้ย
เออมันเร่งแล้วแบบแป๊กแล้วก็ดึงกลับอะไรเงี้ยนะแต่
อะไรอย่างเงี้ยแต่พอดีมันไม่มันไม่มี
มันไม่มีตัวสตาร์ทมือ
ไม่ไม่ต้องหาทางสตาร์ทมือไม่ต้องหาทางเพราะมันไม่มีไดสตาร์ทไม่ต้องหาทาง
ไปทำ
เอ่อใส่ไฟบอกเกียร์
เอาเออไฟบอกเกียร์ก็ไม่มี
เพราะ มันไม่มี
เดี๋ยวก่อนแล้วเข็มน้ำมันนะ
เกียร์ เข็มน้ำมันก็คือน้ำมันเนี่ยมันจะขึ้นแค่ว่าจะหมด
อ๋อเออเออเออฟังก์ชันคือพื้นฐานมากก็คือ
แค่นั้น
ก็คืออ่ะก็คือจะมีอันนี้น้ำมันเครื่อง
แค่นั้นเลย
อันนี้ก็คือถ้าน้ำมันจะหมดมันก็ติด
ใช่
ไม่มีทั้ง เกียร์ด้วยแล้วก็ไม่มีทั้งเข็มน้ำมันด้วย
มีแค่เกียร์ว่าง
เกียร์ว่างโชว์เป็น N อันนี้อย่างเดียวแล้วก็ไฟสูงอันนี้
อืม
นี่อันนี้คืออะไรเนี่ยไฟเลี้ยวเหรอ
ใช่
อ๋อนี่คือไฟเลี้ยวก็อีกอันหนึ่งโอ้ฟังก์ชันเขาแบบคลาสสิกมากเลยนะ
ไฟเลี้ยว ไม่มีบอกด้วยว่าซ้ายหรือขวา
เหมือนเรเบลเรเบลเหมือนกันประหยัดประหยัด
เออ
ส่วนกระจกข้างโครเมียมสวย อันนี้สวย
ขาขายาว
เอออันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้แบบว่ามีแบบอลูมิเนียมไม่ต้องไปเปลี่ยน
ยาวขายาว
มันมีขอบกันสั่นด้วยนะเนี่ยตัวนี้มีกันสั่นนะเวลาสั่นมันจะไม่สั่นเพราะรู้ว่ารถรุ่นนี้มันจะสั่นนิดนึง
อืม โคตรสั่นเลย
เพราะมันสูบโตนะครับฝั่งซ้ายก็มีแต่มีไฟเลี้ยวอันนี้พาร์ทนะตับตับ
อืมใช่
นี่นี่ตับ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 สีฟ้าขึ้นนี่ เออปุ่มทำเล็กๆดีว่ะไม่ต้องทำใหญ่โตอันนี้ไฟสูงไฟต่ำนี่ไฟหน้าถ้าเปิดกุญแจไฟหน้าติดมาติดไหมไม่ติด
อืม ไม่ติด
ต้องสตาร์ทด้วย
ต้องสตาร์ท ถ้าสตาร์ท แรกๆเนี่ยถ้าสตาร์ทถ้าไม่ถ้ารถสตาร์ทไม่ติดไฟหน้าแต่ว่ามันใกล้เคียงใกล้จะติดแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อมันยังเหมือนอ๋อก็คือว่าจริงๆหมายความว่าถ้าถ้าติดแล้วจังดับเนี่ยไฟหน้ายังติดอยู่แน่เลย
ไฟหน้าจะติด
เอาละครับรอบนี้จะลองโชว์ต่อหน้ากล้องที่เปิด
อันนี้คือคือแบบไม่ยกวาล์ว
ไม่ยกวาล์วคือที่
แทบจะ ไม่ได้เลย
เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ติดแล้วดิ ทำไงนะ เฮ้ยมันรอบนี้มันง่ายหมดเลยวะ ไหนคุณปิด off run ดิ อ๋อถ้าเป็นถ้าติดถ้าปิด off run คือไฟหน้ายังติดอยู่
ไฟหน้าติดถ้าติดแล้วติดเลยไฟหน้า
โอเคครับแล้วก็เครื่องยนต์ก็อย่างที่รู้นะเผื่อใครไม่รู้ก็คือ ปิดไฟเดี๋ยวแบตหมดนะครับ
เสื้อลม
เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อลมนะครับแล้วก็
แบตหมดก็ไม่เป็นไร
เพราะเรามีตาเท้า
เพราะมันไม่ได้ใช้ได้สตาร์ทอยู่แล้ว ยังไงก็สตาร์ทติด
ไหนคุณรู้ว่าอ่ะนี่คือที่ใส่น้ำมันเครื่องมาใส่เขาบอกเขาบอกว่าใส่ได้กี่จุดนะน้ำมันเครื่องอ่ะ
เออน้ำมันเครื่องมันใส่ได้สองจุด
มีลมแรงแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม
ก็มีตรงเนี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเริ่มก็คือมีตรงนี้อันนี้คือใส่เติมเต็มเหรอ
นี่ยังยังไม่รู้เลยไม่เคยไม่เคยทำ
<laughs>
คือตอนรับรถมันก็
ไม่ได้บอกอะไรกู
คือให้รถมาส่งที่บ้าน ไม่ได้ไปรับรถ
อ๋อแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะคนส่งก็ไม่รู้เรื่อง
ลงรถตู้ มันก็เหมือนกับใส่มาแล้ว แล้วอีไอเซลก็ไม่ได้มาส่งด้วย
ผมก็โอเคพี่จ่ายเงินแล้วจบกันพี่
อารมณ์ประมาณนั้น
อันนี้ก็คือหลักๆก็เห็นคือเมียนี้
อ่า อันนี้ oil
คือถ้าใครไม่ทราบเนี่ย เอส อาร์ เนี่ยมันเติมน้ำมันที่เฟรมรถเนี่ย
น้ำมันเครื่อง
โครงรถเลยนะ
ใช่
แล้วไม่มีตรงไหน
ในเนี้ยมันจะมีอ่างเก็บน้ำมัน
อืม
เป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำมันแหละ
อันนี้ถังจริงเนาะอ๋อถังมันถังมันแหวกไปสองข้าง
จริง อันนี้คือถังน้ำมันเลย
เนี่ยถังคือเนี่ยถังมันแบ่งตรงเพราะว่ามันมันเป็นพื้นที่เฟรมตรงกลางไว้
ใช่ ใช่
แบบเพิ่งได้รถมานะ
อืม
ก็คือเฟรมเนี่ยน้ำมันมันจะวิ่งในโครงรถถูกไหม
อ่า
เท่าที่ทราบมานะเป็นเทคโนโลยีที่ ไม่ค่อยเห็นในรถใดเลยนะก็มีเจ้า เอส อาร์ นี่แหละ
อันนี้นี่อยากจะฟ้องความแบบ
อะไร
โบราณความคลาสสิกความคลาสสิกคือความคลาสสิกเนี่ย
อ่าอ่า
มัน ต้องไม่เรียบร้อย
อ่าเรียบ
ก็ดูสภาพ
อ๋อ คือตะเข็บอะไรวะ
พวกร่องรอยแบบ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย รอยการหล่อของเสื้อของเสื้ออะไรพวกเนี้ย
อ๋อกาวกาวไหมกาวไหมมันไม่ใช่กาวใช่ปะ
มันจะ ไม่เรียบร้อยอะนะก็แต่จริงๆก็ทำใจได้เข้าใจได้ เพราะว่า
เออนี่ไง
มันก็ ก็โบราณอะ
ก็โอเคก็ประมาณนี้ <laughs> ก็คือ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตัวปั๊มปะนี่ไหมที่เป็นน้ำมันวิ่งในนี้ปะ วิ่งลงมาในนี้ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ดูทรงมันน่าจะใช่นะสูบแล้วมาเข้าในเฟรมปะ เนี่ยเอาเป็นว่าหลักการทำงานก็คือมันจะวิ่งในเฟรมใช่ปะแล้ววิ่งกลับมาลงตรงนี้แหละวิ่งวนวนเป็นวงกลมนะครับ
อ่า
เท่าที่ทราบเพราะแต่ก่อนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมารู้แล้วก็รุ่นใหม่ก็คือจะมีไอ้นี่กรองอากาศนี่
เออจริงๆมันเป็นถังเขาเรียกถังดักไอน้ำมัน
เออถังดักไอ้น้ำมันคือรถรุ่นใหม่ๆเนาะถ้าเป็น
มันด้วยจริงๆ อันเนี้ยจะเป็นของที่คนเขาจะเอาออกกัน
เออ
เพราะว่ามันถูกใส่มาเพื่อให้ค่ามาตรฐานน้ำไอเสีย
มันผ่านมันผ่าน
มันผ่าน
อืมแต่ก็คือรุ่นใหม่
อืม
ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆก็จะไม่มีใครไม่ปิดประตูครับ
ใช่หรือบางคนเขาก็เอาออก
อ๋อเสื้อเนี่ยก็ไม่ได้ร้อนนะมันแค่สตาร์ทนิดเดียวนะครับเป็นเสื้อลมแล้วก็เนี่ยพอการที่มันมีโครงน้ำมันเนี่ยทำให้แท้งตรงนี้มันเล็ก
เสื้อลม
สังเกตว่ามันไม่ต้องมีอ่างใหญ่โตใช่ไหมเพราะมันวิ่งเวียนตรงนี้ส่วนไอ้พวกอย่างเงี้ย มันก็จะใหญ่เป็นพิเศษนิดนึงเปลืองพื้นที่แต่พวกนี้มันก็จะแบบ มีพื้นที่ compact เครื่องมันจะดูไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าให้กำลังอัดได้ดีนะครับ ประมาณนี้มีใครอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะผู้คนที่อยากจะซื้อ เอส อาร์ ครั้งแรกเขาอยากจะถามอะไรพี่ก๊อกน้ำมันก๊อกน้ำมันนี่ลองยัง
คือ มัน
มันคือมาคำคำว่าอะไรนะ
มันเนี่ย
มันเป็นมันเป็นหัวฉีดนะ
คือมันก็เหมือนมี ไว้เปิดปิด
เป็นกิมมิคสไตล์
แต่ว่าไม่เคยปิด
ก็เป็นก๊อกสองก๊อกหนึ่งหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวไปหา
เห็นเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
คือเอาไว้แบบว่าถ้าหมดแล้วก็เปิดอีกก๊อกหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็คือเป็น แต่จริงๆตัวเนี้ยมันก็ด้วยความที่มันไม่มีเข็มน้ำมันด้วยแหละใช่ป่ะ มันก็เลยต้องมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก็โอเคประมาณนี้เนี่ยเขาเห็นเป็นรุ่นใหม่เป็นหัวฉีดหมดแล้ว
ใช่ เป็นหัวฉีด
เครื่องใหม่มากเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นไอ้ kick start indicator ก็คือเอาไว้ดูว่าวาล์วมันตรงช่องหรือยังใช่ป่ะ
ใช่
อย่างนี้เดี๋ยวผมมีภาพให้ดูว่ามันจะเป็นสีดำสีขาวสลับกัน นี่การสตาร์ทยังใหม่กิฟฝาข้างนี่เงาวับนะครับ ใครที่ชื่นชอบราคาบอกได้ไหม
สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน
สอง
แล้วก็มี
สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน
ส่วนลด ส่วนลดเงินดาว หมื่นหนึ่งก็เหลือสองแสนแปดหมื่นแปดพัน
อืม สองแสนแปดหมื่นพันนี่ก็คือต้องไปซื้อตอนโปรโมชั่นปะ
ไม่นะเท่าที่รู้มาก็คือเขาก็มีอยู่แล้ว
ก็หาได้ทั่วไป อืม โอเค ก็เป็น แล้วนี่ก็สวิงอาร์มดำ แต่ก็ดีนะ สีมันก็เข้มทำสีแบบคลาสสิกหมดเลย
อยากให้ดูโช้คนี่คือโช้คเดิมๆสังเกตอาการของโช้คก็คือมันไม่นิ่มมันไม่ได้นิ่มเวอร์
มันเป็นยังไง
มันก็มีอาการที่แบบค่อยๆขึ้น
มีอ๋อมี rebound ให้ด้วย
แล้วไม่ได้แบบว่าดึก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 
คือไม่เด้ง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 
คือคือถ้าถ้ารถบางรุ่นที่แบบโช้คมาไม่ดีอะจริงๆอ่ะมันจะแบบว่าโยกดึงดึงดึงไอ้นี่ก็ไม่ไม่โยกเท่าไหร่ จริงๆชอบนะมันนิ่มดี
แถม แถมมีปรับได้ด้วยนะห้าระดับเหมือนกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
ใช่แต่ว่า งงกับมันมากเพราะว่า มัน ไม่รู้จะเอา มันต้องเป็นเหล็กสั้นๆนะขันเพื่อหมุน
อืม เออว่ะ
ถ้ายาวเกินไปมันก็ติดต่อ
ก็อันนี้ก็สำหรับสาย เอส อาร์ ตัวจริงก็ให้คำตอบได้ในคอมเมนต์ <laughs> อันนี้ก็เพิ่งซื้อมา
ต้องบอกว่าให้รุ่นพี่ๆแนะนำได้
เออ เพราะเราก็เพิ่งซื้อเนาะ เราก็ไม่ได้
เพราะเราเป็นมือใหม่มือปี
มือใหม่ newbie
สำหรับเอส อาร์
เออ ยางสวยทุกอย่างลงตัว นี่ตรงนี้ทำลายตรงนี้ทำดีมากเลยอะ มันดูมีมิตินะครับเนี่ย มันเล่นเล่นกันกับ เอส อาร์ แล้วก็กระเป๋าข้างก็ปกติ อ่ะ โดยรวมประมาณนี้นะ ก็รีวิวคร่าวๆ ใครอยากรู้อะไรก็
เนี่ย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 เปรียบเทียบเปรียบเทียบโช้คกับรีเบลรีเบลแบบว่า
ว่าไป อ่ะรีวิว
เด้งเป็นกบเลย
ไหนเดี๋ยวลองเด้งดิ เออ มันจะคืนไว
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะคืนไวกว่าแต่อันนี้มันจะนุ่มนึบนึบนึบอยู่
แต่อันนี้คือแบบ
อ่า นุ่มนวล นุ่มนวล ก็ลองเลือกดู อุ้ย ใครชื่นชอบแนวไหน หันไปชนรถชาวบ้านเขา
จริงโช้คก็ดีนะ
นี่
แต่ก็มีคนเชียร์ให้เปลี่ยนให้อัปเกรด
ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะมนุษย์เราย่อมไม่พึงพอใจสิ่งที่ตัวเองมีเสมออยู่แล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูไฟท้าย ดีไซน์เก่ามาก แบบไฟเลี่ยมเหมือนรถตาจริงๆแล้วคุณตามากเลย ซึ่งอีนี่ก็ไม่ได้แตกต่างกัน
ชอบนะ
เออ
เหลี่ยมๆแบบนี้มันให้ความรู้สึกแบบ เออ เหมือนกล่องข้าว
เฮ้ยทะเบียนยังไม่ได้อีกเหรอ
ทะเบียนยังไม่ได้ยังไม่ได้จองเลยกำลังจะจอง
เฮ้ย อ๋อ นี่ไปเหยียบลูกบีบีกันที่ไหนมา กระจกไอ้นี่ก็ต้องระวังเตะขึ้นเตะลงเนาะ
อืม
นิดนึงนิดนึง
ส่วนใหญ่ไอ้เนี่ยขาจะหักถ้าเป็นของไม่แท้นะแต่ของแท้ขาไม่หักหรอกมันเป็น
มันน่าจะแข็งอยู่
เป็นเหล็ก
ทำดีนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ
แต่ว่า ไฟก็ถ้าไม่แท้ก็อาจจะแตกง่าย
ก็ประมาณนี้ใครที่ชอบ เอส อาร์ ก็เดี๋ยวพี่โชคจะมีคอนเทนต์ลงช่องบ้างป่ะเนี่ย
ไม่น่ามีนะ
ไม่ค่อยทำแล้วขี้เกียจ
ไม่ไม่ทำนะ
รวยแล้วรวยแล้ว
ทำ TikTok พอ
เออ TikTok TikTok ติดตามพี่โชคก็แบบขี่ เอส อาร์ เท่ๆอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่า ได้ก็ลองดูนะสำหรับ เอส อาร์ ปี สองพันยี่สิบห้า Final Edition สีแดง ตอนในรุ่นนี้ปีนี้มีสีอะไรบ้างนะ แดง
แดงกับเหมือนจะเป็นเทา มันดูเทาๆอ่ะ เทาเข้มๆ
เทาเข้มๆนะครับ แต่ว่าสีแดงสวยยอมรับอยู่ แบบเมื่อกี้ไปจอดตรงร้านกาแฟกาแฟใครๆก็เข้ามาขอถ่ายรูปนะ รถมันมีเสน่ห์ เอส อาร์ นะครับ ว้าโอเค bye ยิงเลยคลิปยาวรัวๆแบบนี้ง่ายๆดี โอเค bye ครับพี่โชค thank you.
เสียงคำรามก้อนดังสนั่นเมือง เอส อาร์ สี่ร้อย เครื่องยนต์คำรามเลือง สุดยอดเป็นพลังไม่เหมือนใคร ขับขี่ไปทั่วใจใจมันสุดเวียง Yamaha S R สี่ร้อยสุดยอดเลิศคู่ใจ สุดปอเสียงเราใจใครใคร แต่งสุขได้ไรสักใจก็ขี่ไปไหลเขามีแต่ข้างในสีโกดเสียงดังสนั่นนั่นเบือน เอส อาร์ สี่